มีความสุขกับทุกท่านนะครับ ได้เห็นหลังคารถก็ยังดีใช่ไหมฮะ นะ นะ เนี่ยเข้ามาใกล้ๆก็ได้ครับไม่มีใครเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ นะ นะครับ ก็ทุกๆท่าน ตอนนี้ก็ลงจากรถเป็นที่เรียบร้อย แล้วมาไกลด้วย
มาเด้อลา
เนาะ นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ตอนนี้น้องก็ลงจากรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่ต้องไปส่งทั้งคู่เลย น้องปายลงมาแล้ว
อ่ะนุกนุกนุก
นะครับ
มาไป
ปายสวัสดีครับ
ด่วนๆได้ตบเราสิโดนซักน้ำนะ
ผู้จัดครับสวัสดีครับเดี๋ยวเดินเข้าทางนี้นะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่ตักพี่ตักกล้องสักแป๊บหนึ่ง นะครับ
เราสิไปลอยอองลองมา
มากันมากันเต็มเลยน้องเต้ สวัสดีทุกท่านนะฮะบรรยากาศชื่นมื่นชื่นบานกับทุกท่านนะครับตอนนี้ นะครับ อ่า นะครับตอนนี้โดนเด็กตกทั้งคู่นะครับ นะฮะ ได้ได้ยินเสียงแอดมินชัดไหมครับ ได้ยินชัดเนาะ ทุกท่านนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ทุกทุกท่านด้วยนะครับ นะนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงกลางระหว่างรถสองคันนะฮะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างใน ไป เข้าข้างหลังครับไปข้างหลัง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 นี้ข้างทางนี้ข้างทางนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับเราไปเจอกันที่เอ่อเอ็กกี้เอ็กกี้ นะนุ้ยมา ใช่อ่าเจอทางนี้ครับ <laughs> ชอบจังเลยเสื้อกบเคโลเนี่ย <laughs> เมื่อกี้จามกันแหลกลานเลยครับตรงเนี้ย <laughs> สวัสดีครับ โอ้โห แม่ผมมีลูกหลานครับ คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตทดแทนพระคุณแม่นะครับ ไม่จริงอ่ะ สวัสดีครับ ทุกท่านตามสบายนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นะครับเดี๋ยวจะปล่อยให้ทุกคนอยู่ในสวัสดีครับ อยู่ในบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะฮะ นะครับตอนนี้ผมอยู่ในห้องของ stream นะฮะ นะครับ เนาะ ได้อยู่นะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรหรอกครับไม่เป็นไรเดินเอาก็ได้ นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงนัดแนะเตรียม กำลังเตรียมกันอยู่นะครับ ว่ากำลังทาง มาแล้วจะขึ้น sound check แล้วนะ ตื่นเต้นไหมทุกคนตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม ฮะ ไม่เป็นไรกล้องมาต้องถ่ายข้างใน เดี๋ยวกล้องตัดไปที่หน้าเวทีเลยครับ เนาะ นั่งยืนหลังเวทีแอดมีความสุขมากเลยครับ นะ นะครับ นะครับ โอเคเลย น้องปายฝากทักทายหน่อยไหมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต่อจากนี้ไป
ขึ้นเวทีแล้วครับเราเช็คแล้วครับ
เอา
ซูมได้เลยครับ ซูมได้เลยครับซูมได้เลยครับ เข้าไปที่ซูมเลยจ้า นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีที่เก่าเวลาเดิมนะฮะ
นะครับ
เราไปที่เก่าเวลาใหม่ฮะ จำได้ว่าวันนั้นเขาทั้งปิดแล้วก็เปิดใช่ไหม
ตัดมาที่หน้าเวทีเดี๋ยวนี้เลยครับ
เปิดโฟนอินด้วยวันนั้นอะ
อ่า
อะไร เช็คว่า โอ้ โอ้อายหักทั้งที่หักยังบ่เริ่ม เฮ้ยมันเขาเล่นจี้หอยอยู่นี่ตัวนี้ กับ เอาคนเล่นก็มีหอยเฮ้ย
ผมนี่มาครั้งที่สองแล้ว
ผมมาผมมาครั้งที่ สองหรือสามเลยแหละ สามละ
ผมต้องดูก่อนว่าผมรู้จักใครบ้าง ไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่จำหน้าคุณไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้
นี่คนนี้
คนนี้ชื่อว่า
พี่แมว
พี่แมว
อ่าเกือบถูกอ่า
อ่าคนนั้นคนนั้นคนนั้นน่ะพี่เมาน่ะ
พี่มอสชื่อว่า
พี่ยา
พี่ยาเอาน้องน้องน้อง
น้องปุ๊กกี้
ฟุกกี้โอ้
ผมจำได้หมดเลย น่ะนั่นคนนั้นคนนั้น พี่หญิง
พี่หญิง
คือคือคือจำจำหมดจำหมดคือ
ถ้างั้นถ้างั้นเริ่มใหม่ตั้งแต่คนแรกคนนี้ชื่ออะไรครับ
พี่ยา
เอาเสียงไม้น้องขึ้นหน่อยครับเสียงไม้น้องเบามาก
อ่ะ
ไม่มีอะไรจะจับไปเฉย อ่ะใครจะซาวก่อน ผมดีกว่า
อ่าเต้ซาวก่อน
วันนี้ผมมาเป็น เชิญรับแขก
แขกรับเชิญ
เออ มารอบที่สองรอบที่แล้วจำได้ว่ามีแกปเปอร์พีคด้วย
ใช่ใช่
ผมดีดกีตาร์อยู่ตรงนี้
อ่าใช่
ร้องเพลงไอ้สิไปละเด้อ
ปะแก็บเมาเมื่อนั้นเมาแล้วก็มั่วยางมั่วหาคน
เออ ข่อยกับเมาข่อยกับเมา เอาไม่ตีดูดูเถอะกวางมาเถอะ
โอ้ยตกใจ มันเป็นงู
ล่าสุดที่ให้กูไปตีมวยแหละ
เดี๋ยวเย็นนี้ผมแถลงการผมแถลงข่าวเรื่องมวยนะฮะ ก็เป็นได้ร่วมเป็นโปรโมเตอร์กับพี่สิงห์ด้วย
กูว่าตีกับบังคับกูตี
วันนั้นผมน่าจะได้เงินเยอะมาก ผมดูจากแต่ละคนแต่ละคู่
มันมีคอมเมนต์มานะ
ครับผม
จะว่าให้นุกปลายตีกันเอง
อยากให้นุกปลายตีกันเอง เอ้า มาดูมาดูมานี่ดูมานี่เอ้า เตะปากถือนะ
สำหรับ นุกสอบ้านสิงห์ ชกมาแล้วสิบไฟ ไม่เคยแพ้น็อก ไม่เคยแพ้คะแนน แพ้ฟาวตลอด สลับไปไปโอ สอบ้านสิงห์เหมือนกัน ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนักเจ็ดสิบ นะครับล่าสุดก็แพ้ฟาวเพราะว่ากัดหูผู้ต่อสู้สลับไปไป โปรโมเตอร์ไม่ให้ต่อยครับโปรโมเตอร์ไม่ให้ต่อย
บัวเลย นี่กูรู้เลยขึ้นกองมาฉีดกูรู้ว่าเพลงหนัง เดี๋ยวตอนเย็นนี้ผมแถลงการแต่ว่าคู่แรกที่ ที่ต่อยแน่ๆแล้วที่รับแล้วก็คือ เตะกับแก๊ป อันนี้พูดจริง เตะแก๊ปแล้วเตะแก๊ป
อันนี้ อันนี้คือ confirm แล้วใช่ไหมครับคุณเจตกุลต่อ
confirm แล้ว
ได้แต่ว่าเอาสิไปมึงก็ชั่งน้ำหนักให้มันทอกันให้เขาตีไข่ซะ
confirm แล้ว
เอางี้
คือคือต้องลด
นี่คอนเสิร์ตหรือมวยงานวัดครับเนี่ย
ตอนนี้ผมอยากต่อยกับคนนั้นผมแบบสามารถแบกน้ำหนักได้เลย
จะต่อยกันแล้ว
อุ้ยเวงทำไมใจมึงได้อย่างเลยวะน้องมึงจะต่อยต่อยกับใครวะ
อ่า
พอน้องนุกน้องปายมาทุกคนก็ลืมแอน
ขนมต้ม
ผมแบกน้ำหนักให้ผมเอาผมแบกน้ำหนักให้เลย
แม็กไปเลยทันทีนะครับทุกท่าน
ผมแบกน้ำหนักให้
ไอ้ขอบอกคำหนึ่งเลยวะ
อ่า
ปล่อยให้มัน
งานคำว่ากูเข้าถัง
ไม่มีเข่าครับ
ฮะ
ไม่มีเข่า
ไม่มีเข่าบ่
คือเซฟน้ำมวยที่สุด
งานคำว่าคุยศอกก็
เนี่ยพอเขามากันก็ลืมแอดแม็กกันซะแล้ว
ไม่มีศอก
งานคำว่าคุยเตะใส่
ไม่มีเตะ
กูบ่ตีละ
คือมันกันหมดเลย
ตบกันเอาบ่
มวยไทยสมัครเล่น มวยไทยสมัครเล่นฮะใส่
อ๋อ
กาดตรงนี้ ใส่กาดท้องใส่กาดแขนไม่มีสับศอกไม่มีเข่ามีแต่เตะมีถีบมีต่อย
เอางี้ คุณเป็นนับคนที่ไปผมอ่ะผมชกให้
ตอนนี้มีห้าคู่แล้วในบ้านสิงห์
แต่ว่า ไม่อย่าเพิ่งนับอย่าเพิ่งไล่คู่ ค่อยมาหลับจับคู่กันทีหลังเอาคนที่จะต่อยก่อน
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมจับมาแล้วมีหลายคนแล้วแต่คู่เอกก็คือนุกไป
อ่าเอาคนที่จะต่อยก่อน
อยู่ต่างคนท่านวัด
อ้าว กูย่อมแบกน้ำหนักก็แบกความสูงเนี่ยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
หกสิบสอง เอาคอนเทนต์หรือเอาความจริง
ผมน้ำหนัก เอาความจริงครับ
เจ็ดสิบกว่า
สรุปใครแบกน้ำหนัก
ไม่ คือคือไม่ได้ที่เจ็ดสิบกว่าไม่ได้อะไรครับไม่ใช่กล้ามครับคือคือตูดล้วน
อ่ะ โอ้คุณตูล้วนๆ
ๆตูดสี่สิบ หำสามสิบ
อ๋อ
เอาแล้วเอาแล้ว
ตั้งแต่ตะกุต่อเหรอครับ
ตูดสี่สิบ หำสี่เก้า
เอาเอาสาวสาวก่อนสาวก่อน
ทำไมมวยไปลงเวนั้นได้ยัง
อ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมไลฟ์สดชี้แจงว่ามีคู่ไหนบ้างที่ต่อยกันแล้วก็จะมีมวยคอนเทนต์ข้างนอกด้วยที่จะเข้ามาต่อยในบ้าน
ไงเนี่ย
คู่คู่นี้เขามายืนรอแล้ว
สิงห์ซ้ำอ่าอันนี้คู่หนึ่งนี่คู่หนึ่งอันนี้อันนี้
นี่นี่นี่คู่นี้
confirm ออกมานี่
เอาไว้
ฝ่าหยางกันที่ละโอ้ย
โอ้โห
เอามาเอามา
on the last
นี่
on the last ส่งตรงครับ
อันนี้อันนี้คือคู่หนึ่งฮะ
อยากอยากเจอวัยรุ่นโนนศิลา
เออ
เอียงก็เอาไหมดูมอใส่ไหมไหมดู
อยากเจอวัยรุ่นโนนศิลา
สนะโคสร้างพอต้องตีเดี๋ยวเบิ้ลหุ่นใส่กันไหม นี่อันนี้คือคู่หนึ่งครับของครับของในวันนั้นนะครับเอาหนักเท่าไหร่
เก้าสิบ
หนักเท่าไหร่
เก้าสิบเหมือนกัน
เหม็งสำคัญนะวะ คือพี่อันจะได้จะได้ความความอ่า
หนาหนา
ลูกความหนาความล่ำแต่พี่ป๊อปจะได้ความสูงอันนี้คือจะสูสีกันนี่อันนี้เอาปั๊บ
แอดงอนแอดนอนละแอดไป
เอา
เอาเอาเรา
เอา
นอนแล้วนะ
ทำแบบนี้ได้ทำใส่กันเปรียบเปรียบอ่ะเปรียบ
เปรียบเปรียบเปรียบอ่า เอาเดี๋ยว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 
ยืนเนี่ยมันคือดู ไม่เคยเห็นบัวขาวไม่เคยเห็นนี่ทีเอา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
อ่ะคู่ต่อไปลง confirm เลย อ่ะได้ไหม
อะไรนะ
คู่ต่อคู่คู่ต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนใหม่ได้ไหมครับเมื่อกี้ดูดูดูแพ้
อ่า
อ๋อดูใหม่ดูใหม่
เออ
อ่ะดูใหม่
โอ้โหเจ้า
เออดีขึ้นดีขึ้น
มันจะเอาเปรียบเราทุกอย่างเลย
เฮ้ยไม่เอาเปรียบหรอก ถ้ากล้าเอาเหล็กขึ้นไปยืนบนเวทีเจ้าก็เอาเลย สินักเล็กอ่ะ เอออันนี้ได้อยู่เอาคู่คู่ต่อไป
คู่ต่อไป
คู่ต่อไปเอาคู่ต่อไปเอามาเอามามาเดิม
อ่ะมามามาคู่ต่อไป มา
ฮัลโหลเผา เผา
ฮะ
เออ หนูหนูหนูอะไรนะหนูหนูคุยกับเผาเลยลูก
มึงใครวะนี่แม่
จะทำอะไร อ้าว
กูสงสัยอยู่
เรียกน้องเข้ามาเองเนี่ย
ไม่หรอกสงสัยอยู่ มาถือไม้อยู่ข้างบนนี้ใครวะ
นี่มันมันต้องงี้
นักร้อง นักร้องวงวงใคร
ใช่วง
คอรัสครับ
คอรัสคอรัสเฮ้ยมีคอรัส
วง on the lat
อะไรนะ
on on the lat
On the Rat ครับ
อ๋อต้องพี่นี่มานี่มานี่ลูก
อ่ามาลูกเปรียบมวยเหรอ
เดี๋ยวมวย
เอา
นุกนุก
โอ้ลูกสาวกูเลยสิตาย
นุก นุกนุก หน้าหนึ่งดิน้อง หน้าหนึ่งเลยดิ
เปรียบมวยเอ้าหนูตั้งการขึ้นอย่างงี้ตั้งการขึ้นตั้งการขึ้นอย่างงี้อ่ะ
ระวังนะลูก
มือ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 
เฮ้ย
มือ
เฮ้ยนักมวยเขาล็อกคอกันยังไงวะ
ไอ้คือ เออ
เฮ้ย
ผมผมผมพูดเลยว่าน้ำชาไม่น่าจะมางานอื่นแล้ว ขอโทษลูกขอโทษลูก
เออ อะไรนะ
ตังลวง
โอ้ยตั้งตั้งผมตั้งผม
อ่า
เอาเหรอ อ้าวเตะซาวเลย
เศร้าอยู่ปะเนี่ย
อ่ะผมก่อน
อ่ะ
เพลงเนาะ พอเวลาดื่มเบียร์อะอ่ะขอซาวก่อน อัน ยืมหน่อยเด้อยืมยืมขาไม่ได้ปะ
พอพอพอ
ไปเจอกันครั้งที่สองแล้วรอบที่แล้วใครมาบ้างครับ รอบที่แล้วใครมาบ้าง โอ้โห เออใช่มาทุกคนเลยรอบที่แล้ว จำจำได้ เอา เพียงไหนล่ะเฮ้า
เพลงไหนล่ะ
อิจฉาแฟนไม่ได้เหรอ
อกอายหักตั้ง